สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะมือสองให้ทุกท่านได้เลือกชมกันนะคะ คันนี้นะคะเป็น Chevrolet l.T ค่ะ รถปี 05 ไฟตา 2 ชั้นนะคะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี คอมมอนเรลค่ะ รถเดิมๆนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆ พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ ภาษีไม่ขาดเอกสารครบนะคะ หน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชนหนักค่ะทุกท่าน เป็นรถเกียร์ธรรมดานะคะ เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันดีเซลค่ะ 2,500 ซีซี คอมมอนเรลดีเซลนะคะ ขับขี่สบายใช้งานได้ปกติ ขับขี่ทางใกล้ทางไกลไปได้ บรรทุกของก็สามารถไปกันได้ใช้งานได้เช่นกันนะคะ ราคา 145,000 บาทค่ะ รถอยู่แถวโคกสูงจอหอโคราชนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้าไปนัดชมรถได้นะคะ ติดต่อโดยตรงได้เลยตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป เพื่อประโยชน์ของท่านที่สนใจนะคะ แอดมินขอแนะนำให้ไปดูตัวรถไปทดลองขับก่อนตัดสินใจด้วยตนเองค่ะ ประโยชน์ของท่านโดยแท้จริงเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ